ครับไผ่ศรีทองนะครับเลขกำกับสี่สิบเก้าสิบนะครับอ่ะลุ้นกันเลยนะครับว่าผลงานที่สดใสสับสานะครับไผ่ศรีทองครับจุดเป็นคิวที่สองนะครับ
เจ้าฐาน เสร็จจับเรียบร้อยถอยหลังออก ขออนุญาตได้เด้อขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทุกท่าน กับสมควรแล้วแก่เวลา ไผ่ศรีทอง เป็นบังไฟบังที่สามรอบแรก ใจบุญวอเทคผู้ให้การสนับสนุน
อัดเลยครับอัดเลย
ที่รี่เลยนะครับ
ขอให้ จงโชคดี
ไผ่ศรีทองนะครับ
สาม สองหนึ่งไป สายลูกป้า
นี่ขึ้นได้ฐาน
ไปลูกป้า
อัดเลยครับอัดเลยไผ่ศรีทองอัดเลย
ขาดละทิศเอ้ย
ที่รี่เลยนะครับ
ประเภทการเดินทางนี่มองเยียงมองหวยนะครับ ไปเส้นขีดเส้นทะลุทะลวงทุกองศานะครับ
สวยงามมาก
แข่งรวมมาว่านี่ จากสนามแสงน้อย เดินกันไปลุ้นกันไปท่าน โยกหามองอยู่มองเศร้า ติดเบรกเรียบร้อยนะครับ
จะเป็นเพื่อที่ตัวเลขสูงนะท่านเด้อ
ครับผม
สิบ
อ่ะ
บอกเลยว่ามันเบาครับ
เบามากหน่อย
บอกเลยว่าเบาครับ ไผ่ศรีทองครับ
หัวไฟเยี่ยม ระบบเผาใหม่ทำงาน
ครับผม
ไผ่ศรีทอง
เบาหลายครับเบาหลาย
ควันเริ่มจางออกจางออก
บังเด้อโดดนมสิบห้าบ้าน
สี่สิบเก้าสิบมันคือเลขหมายปลายทางนะครับ ในเบื้องต้น
หมูผมเก็บได้แสนสี่
วับแห้งสนามเถาเอ้ย
ยังครับ
ไม่รู้ครับเป็นไงครับ
อากาศดีนะ
เบื้องเลขยังครับเบื้องเลขยัง
เบื้องเลขสี่ร้อยครับ
ไผ่ศรีทองเบื้องเลขสี่ร้อยเลย
สี่ร้อยเลยครับ
เบา
สองอีกดอก
เบาเป็นเบาเล่นไหมครับ
เบาครับเบา
เบามากๆนะครับ
อากาศเย็นๆจังไงน่าจะได้เยอะนะครับนี่ตอนนี้อากาศมัน
สีท่อไหน
สีทอใดอ่าโอเคครับผมขอบคุณครับเทียบรู้ครับ
เอ็มสาย
ครับพี่น้องครับหางของไผ่ศรีทองนะครับเบาเป็นเบาเลยนะครับ
เริ่มต้นนะครับพี่น้องเบียดคุณมายังสง่าผ่าเผยนะครับ เวลาในตอนนี้ สามร้อย แปดสิบพัน
ครับ
เบามากๆนะครับ
กินกันบ่หลายเด้อนายสี่ร้อยนั่น แต่ก็ได้บรรทุกบาทหจกบหนี
เก้าสิบกระขามแล้วนะครับใจบุญวอเทคไผ่ศรีทองตะเข็บปากขาวพี่น้อง มีช่องสีครามนี่
ครับเบามากๆนะครับ
สี่ร้อยผ่านไป
ผ่านไปแล้วนะครับ
แน่นอนของเขาอยู่นะครับ ยังคงเวลาอยู่กลางอากาศ สิบปีอยู่ในแถบปลายไม้นะครับลดระดับตามลงมา ตั้ง สี่ร้อยสิบห้าคะแนน
สี่ร้อยสิบห้าคะแนนนะครับไผ่ศรีทอง